สวัสดีครับ ผม BANKKARTHER นะครับผมครับวันนี้ผมก็จะมาเล่านะครับ ในการที่ผมไปเป็นล่ามแปลภาษานะครับอ่าเขาเรียกว่าล่ามจำเป็นนะครับผมก็คือทาง พี่ในมหาลัยครับเขาได้ติดต่อผมมาเขาได้ถามว่าพูดภาษามลายูได้ใช่ไหมอ่าแล้วก็สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ใช่ไหมอ่าครับผมก็ตอบว่าได้อ่าทีนี้นะครับเขาก็เอาชื่อผมนะครับไปเสนอกับผู้ที่ต้องการล่ามนะครับอ่ะเขาก็เลยตอบตกลงไปนะครับว่าโอเคเอาผมไปเป็นล่ามจำเป็นนะครับผมซึ่งพอถึงวันงานจริงนะครับก็มีนัดสัมภาษณ์นะครับคือหนึ่งบ้านนะครับก็ประมาณผมจำได้วันนั้นอ่ะเป็นเป็นวันศุกร์นะครับก็คืออ่าผมจะต้องไปละหมาดวันศุกร์ก่อนนะครับพอละหมาดเสร็จปุ๊บก็ได้นัดกับพี่เขานะครับว่าจะไปสัมภาษณ์ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ขึ้นรถจากปัตตานีนะครับไปยังบ้านผู้ที่เราจะสัมภาษณ์ก็พอถึงบ้านปุ๊บนะครับก็สัมภาษณ์ตามปกติเลยนะครับก็เลยมีการเข้าพูดภาษามาลายูแต่ว่าผมอาจจะฟังภาษามาลายูแล้วก็ แปลให้กับคนที่อยากได้ข้อมูลหรือว่ามาเก็บข้อมูลนะครับผมก็มีการแปลไปมาอะไรแบบนี้นะครับจากภาษาไทยเป็นภาษามาลายูจากภาษามาลายูเป็นภาษาไทยนะครับแปลไปแบบนี้นะครับเรื่อยๆจนประมาณสองชั่วโมงนะครับผมอ่ะก็พอเสร็จอะไรเสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็ได้ขับรถกลับมานะครับผมก็ทำงานตามปกติก็คือเหมือนว่าเขาจ้างเราจ้างเราไปเป็นล่ามแปลนะครับผมอ่ะเขาก็ให้ค่าตอบแทนนะครับก็ได้มาผมก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็คือจบภายในภายในวันเดียวนะครับเพราะว่าผมก็ได้ถามคนที่จะมาเก็บข้อมูลแล้วนะครับว่าวันถัดไปเนี่ยจะมีให้ผมไปแปลอีกไหมหรือว่ายังไงนะครับเขาก็บอกว่าอ่ะไม่มีแล้วคนที่จะไปสัมภาษณ์อีกวันสองวันเนี่ยก็ฟังภาษาไทยได้พูดภาษาไทยได้ก็ไม่จำเป็นต้องมีล่ามแปลภาษานะครับพออยู่สักพักหนึ่งนะครับผมก็มีสายเข้าเข้ามาปุ๊บก็รับสายว่าอ๋อนี่เป็นคนที่เก็บข้อมูลสัมภาษณ์นะครับอ่าอยากให้น้องไปเป็นล่ามแปลภาษาอีกสองวันก็ ไม่ไม่ได้รอช้านะครับผมตอบตกลงไปเลยเพราะว่าเขาให้ค่าตัวเนี่ยแพงอยู่นะครับผมอ่าเอาเอาเอาเป็นว่าแพงแพงสำหรับผมแล้วกันอ่าก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับโดยที่อ่าค่าข้าวเราก็ไม่ต้องจ่ายเขาเลี้ยงข้าวขับรถเราก็นั่งเฉยๆตากแอร์เย็นๆนะครับผมแค่ไปให้ถึงจุดหมายแล้วก็แค่แปลภาษานะครับอ่าแล้วก็เป็นเพื่อนคุยบนรถกับเขาแบบเนี้ยแค่นี้เองครับผมพอผมตอบตกลงเสร็จปุ๊บนะครับพอถึงพรุ่งนี้อ่ะเขาก็มารับก็วนลูปเหมือนเดิมครับผมแต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือในการขับรถนะครับซึ่งในการที่เราจะไปบ้านแต่ละบ้านเนี่ยครับผมจะต้องเป็นคนโทรโทรประสานนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดซึ่งคนที่มาเก็บข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาอยู่พัทลุงนะครับผมอ่ะซึ่งเขาไม่ได้รู้จักทางที่นี่นะครับก็ต้องใช้ผมการบอกทางนะครับซึ่งผมจะให้เห็นภาพนะครับเขาเป็นคนขับรถเขาจะอยู่ฝั่งขวานะครับผมก็คนบอกทางผมก็อยู่ฝั่งซ้ายนะครับเบาะหน้าเลยพอ ใกล้ๆจะถึงกลับบ้านนะผมก็ต้องเป็นคนโทรโทรไปแล้วก็พูดพูดภาษามาลายูกับเขาอ่ะเพราะว่าคนคนที่เนี่ยส่วนมากถ้าพูดภาษามาลายูมันจะเข้าใจโอเคกว่านะครับผมก็เลยพูดภาษามาลายูกับเขาก็เขาบอกพิกัดเนี่ยอะไรเนี่ยครับผมก็อ่าเขาบอกว่าอยู่ใกล้เทคนิคของผมนะครับในการที่จะหาว่าบ้านเขาอยู่ไหนนะครับอ่าผมจะใช้สถานที่ราชการเป็นหลักนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ใน จี พี เอส นะครับหรือว่าอยู่ในแมปนะครับผมซึ่งผมก็อยากให้ครับที่ผมถามก็คืออ่ะอยู่อยู่ใกล้กับโรงเรียนอะไรอ่าอยู่ไกลประมาณไหนประมาณเนี้ยเขาก็จะบอกว่าอ๋ออยู่ใกล้กับโรงเรียนนี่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 นะครับอ่ะเราก็เสิร์ชหาโรงเรียนนะพอเราไปถึงโรงเรียนนั้นปุ๊บเราก็โทรหาเขาอีกรอบว่าอ่าเนี่ยเราถึงโรงเรียนนี้แล้วนะอ่าบ้านอยู่ประมาณไหนไปข้างหน้าอีกประมาณเท่าไหร่อ่าที่พีคไปกว่านั้นนะครับอ่ามันจะอยู่ในช่วงของหลังจากที่รู้ว่าอ่ะต้องไปโรงเรียนไหนซึ่งเราต้องมองภาพว่าภาคใต้เนี่ยสามจังหวัดเนี่ยจำเป็นจะเป็นภูเขาส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาแล้วก็ถนนคดเคี้ยวนะครับแล้วคนที่ไม่ชินทางอ่ะมาขับรถแล้วจะต้องทำเวลาให้ให้ได้ตามที่ได้นัดกับคนที่เราจะสัมภาษณ์อ่ะสภาพมันจะเป็นยังไง ผมอ่ะเป็นคนบอกทางผมก็ดูใช่ไหมครับเหมือนกับว่าคนที่เขาแข่งรถแรลลี่ครับอ่าคนที่แข่งรถแรลลี่ที่พูดปัดพูดปัดอีกคนนึงฝั่งซ้ายอ่ะก็จะจะเป็นคนดูแมปก็บอกซ้ายขวาซ้ายขวาตรงไปข้างหน้าอีกห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้ายหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาสองร้อยเมตรอ่ามันประมาณนั้นเลยครับผมเห็นมีคนบอกว่าอ่าเดี๋ยวตรงนั้นแยกตรงนั้นเลี้ยวซ้ายนะครับอ่าแล้วก็ไปอีกข้างหน้าเลี้ยวขวานะครับอ่าแล้วก็คนขับเนี่ยบืดปาดอ่ะซิ่งมากแบบบูเลี้ยวซ้ายบูเลี้ยวขวาเวลาแซงบืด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 ขึ้นไปครับผมผมเนี่ยโหโคตรเสียวมากเลยยิ่งผมไม่เคยนั่งเลยนะครับคนที่ขับรถผมคิดว่าส่วนตัวไม่อันตรายชิบหายกูไม่น่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับอะไรแบบแบบนี้เลยถามว่าคุ้มคุ้มค่าตัวไหมถ้าเกิดอะไรไปนะผมว่าไม่คุ้มแน่นอนอ่ะ แม่งโคตรเสียวชิบหายแล้วพอไปไอเนี้ยผมจะบอกว่ามีมีมีบ้านหนึ่งที่ไปไปหน้าร้านนะครับซึ่งจะต้องอ่าขึ้นเขาขึ้นเขายีราแปนะครับผมบอกเลยอันเนี้ยเป็นเป็นรถบ้านนะพอขึ้นเขานะครับอือแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนรถไม่มีแรงเลยแล้วประกอบกับว่าคนขับไม่ไม่ไม่คุ้นทางไม่ชินทางไม่ชินทางนะครับอ่าแล้วคนนั่งข้างอ่ะเราเราจะรู้สึกอ่าแล้วประกอบว่าเขาขับรถแบบหวาดเสียวอ่ะเออแล้วคนที่ขับรถนะไม่ใช่แบบหนุ่มๆยี่สิบสามสิบห้าสิบจะหกสิบแล้วเออแล้วจะให้คนข้างๆคิดยังไงมันจะคุ้มไหมกับค่าตัวที่เราได้นะครับอ่าแต่ว่าเราก็รอดมาได้นะครับผมก็สุดท้ายนะครับพอสัมภาษณ์นะครับทั้งหมดผมสัมไปสัมภาษณ์นะครับก็คือสามวันนะครับผมพอเสร็จเรียบร้อยพอวันสุดท้ายนะครับเราก็กลับมาเลี้ยงข้าวนะครับที่ปัตตานีก็ไปกิน ข้าวหลังสวนนะครับอ่าเขาเรียกว่าไปนั่งริมริมชายหาดนะครับเป็นเป็นริมทะเลก็ไปกินอาหารทะเลส่งท้ายเขาก็ได้เลี้ยงข้าวอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยก็อำลากันเสร็จนะครับพอกินอาหารเสร็จแล้วนะครับก็เขาก็รีบกลับไปบ้านนะครับอ่ะทีเนี้ยผมจะบอกว่าต้นคลิปนะครับบอกว่าเขาให้ค่าตัวเยอะนะครับแต่ต้องเผชิญอะไรอันตรายอย่างนั้นนะครับผมบอกให้คนคิดใหม่ได้นะครับผมมันหวาดเสียวจริงๆผมรับรอง